สวัสดีค่ะ Edamเข้าครัวค่ะวันนี้นะคะ น้ำยากะทิปลานะคะ เข้มข้นเข้มข้นเนื้อเน้นๆนะคะ เทคนิคในการทำยังไงให้น้ำยากะทิของเรามีเนื้อปลาฟูฟ่องนะคะ แล้วก็เข้มข้น มีเทคนิคยังไงวันนี้เราจะเอามาบอกเล่ากันนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ น้ำจะเตรียมพริกแกงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ กระชายก็จะตำให้ละเอียดผสมกับพริกแกงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เนื่องจากพริกแกงน้ำจะทำเป็นชุดๆเป็นเซตๆไว้ในช่องฟิตนะคะ เราก็จะเติมพริกแกงตำให้ละเอียดผสมกับกระชายนะคะ พอตำทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็เติมด้วยผงขมิ้น 1 ช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่ชอบผงขมิ้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตำเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาต้มสุกนะคะ เราก็แกะก้างออกให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาตำต่างหากนะคะ ถ้าเราตำปนกับพริกแกงนะคะ น้ำรู้สึกว่าน้ำยากะทิของเราจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งไฟให้เดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ นำไปผัดทุกอย่างให้หอมเลยค่ะ เครื่องแกงกับกะทิผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาที่เราแกะเรียบร้อยพร้อมที่ตำนะคะ ใส่ลงไปผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เราก็เอาเนื้อปลากับพริกแกงนะคะ ค่อยๆผัดกะทิทีละน้อยๆนะคะ จะเพิ่มความหอมของน้ำยากะทิของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำข้น น้ำไม่ข้นก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ เพิ่มความแซ่บให้น้ำยากะทิของเรานะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ส่วนที่เครื่องปรุงน้ำก็จะใส่รสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เติมตามความชอบของเราเลยนะคะ ถ้าใครเพิ่มความหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นอันว่าน้ำยากะทิเข้มข้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Edamเข้าครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ